รักข้ามโขง หนุ่มลาวขับจักรยานยนต์ข้ามสะพานตามหารัก ต่าย อรทัย งงตาแตกข้ามมาได้ยังไง ตำรวจทางหลวงนั้นจับลาวหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนลาว อ้างขี่ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จากแขวง สะหวันนะเขต สปป.ลาว ข้ามมาจังหวัดมุกดาหาร เพื่อจะมาหาต่าย อรทัยตามที่นัดหมายไว้ ในวันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจทางหลวงประจำหน่วยบริการตำรวจทางหลวงมุกดาหาร ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายภูลม แก้วพูนมาอายุ 40 ปี อยู่เมืองไกสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว ขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนยยักษ์ยยักษ์ 9240 สะหวันนะเขต ตามทางหลวงหมายเลข 212 ตำบลบ้างไทรใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ท่าทางมีพิรุธ ทางเจ้าที่จึงได้มีการเรียกตรวจสอบ และขอดูหนังสือเดินทาง แต่ไม่สามารถที่จะนำมาแสดงให้ดู บอยบอกว่าลักลอบขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานมิตรภาพลาวแห่งที่ 2 มาโดยไม่ผ่านพิธีการการข้ามแดน ทางเจ้าที่จึงได้ควบคุมตัวพร้อมตรวจยึดรถจักรยานยนต์นำส่งร้อยตำรวจเอกวิเชียร ผางพันธ์ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทางด้านนายภูลมบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ลักลอบข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จากแขวงสะหวันนะเขตมาจังหวัดมุกดาหาร เพื่อที่จะมาหานักร้องชื่อดังต่าย อรทัย ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตนเองรักสุดหัวใจ โดยก่อนหน้านี้ได้คุยกันผ่านทาง Facebook มาแล้วได้ประมาณ 1 เดือน กระทั่งได้มีการนัดหมายพบกันในวันนี้ โดยนัดหมายกันที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตนจึงได้ขี่รถจักรยานยนต์มาตามหาที่ตามนัดหมายไว้ กระทั่งมาถูกจับกุมดังกล่าว อันหนึ่ง ตามที่ผู้กล่าวหาอ้างว่าลักลอบขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 ที่มีเจ้าที่ตม.ศุลกากร หน่วยทหารประจำอยู่นับร้อยนาย ผ่านเข้ามาถึงเมืองได้เป็นเรื่องน่าวิตก ถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ประจำด่านพรมแดนเป็นอย่างยิ่งครับ นิว 24 สถานีประชาชน เดวิด โชคชัย ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน